สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดมิทีนฮะวันนี้อยู่ช่วง racing เหมือนเดิมนะฮะหลังจากที่เราไปรับเจ้า Lead มาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มา อยู่กันที่ร้าน 26 มอไซค์ที่เดิมนะฮะที่เราเอาเจ้า X-Max Connected 2023 นะครับ มาทำลูก 76 นะครับ จากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็หลังจากที่ขี่เจ้า Lead น้อยนะฮะ ได้ประมาณ 4 วันแล้วนะครับ วิ่งไปประมาณ 400 โลโดยประมาณนะ ประมาณ 400 โลนะครับ ก็เริ่มที่จะจับ feeling การขับขี่รถเดิมได้แล้วว่า เป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็สนุกดีพุ่งดีฮะ แตกต่างจาก ตัวเก่านิดหน่อยนะครับ ขี่ดีขึ้นกระชับดีขึ้นฮะ แล้ววันนี้ฮะเราก็มากันที่ร้านสลุดสโบไม้เหมือนเดิมนะครับ จะมาให้ช่างรุดเขา ทำชุดข้าง open ให้ ไม่รู้ว่าเรียกว่าข้าง open หรือเปล่านะ แต่ว่าเปลี่ยนหลายจุดอยู่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชามเม็ดใด ๆ ก็ตามนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จยังไงนะครับ จะมารีวิวให้ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วก็feeling การขับขี่เนี่ย ความรู้สึกจะแตกต่างจากรถเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวฝากติดตามกันนะฮะวันนี้เราก็ มาทิ้งรถไว้นะ ใช้เวลาในการทำประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 1-2 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวค่อยมารับน้องลีดกลับบ้านแล้วกันนะฮะ โอเค เสร็จแล้วทุกคน น้องจิ้งหรีด น้องจิ้งหรีดเสร็จแล้ว อ๋อ ท่อสูตรท่อสูตร อ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับช่างกันครับว่า สรุปเป็นยังไงบ้างทำอะไรไปบ้างนะฮะสำหรับเจ้าจิ้งหรีดวันนี้นะฮะ อ่ะโอเค ตอนนี้อยู่กับช่างสรุตนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันว่าทำอะไรไปบ้างนะรถเพราะว่าช่างไม่อยากออกกล้องนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างช่างท่อเลยเห็นท่อก่อน
ท่อเลยขอท่อครับ
ท่อนี่เปลี่ยนคอท่อด้วย
เป็นคอท่อแนวพาหมก
เพราะว่าให้
เพราะว่ามันจะได้วิ่งดีกว่าเดิม
ไอเสียมันโล่งขึ้นกว่าเดิมเนาะเพราะว่าคอท่อเดิมมันอั้นเกินไปใช่ปะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
คือรถแค่step เนี้ยที่เราทำเนี่ยก็จำเป็นต้อง
ขยาย
ขยายคอท่อแล้วแล้วปลายอ่ะปลายทำไหม
ขยายคอท่อ หน่อยนึง ปลายทำครับพาหมก
ปลายผ่าหมก อันนี้เขาเรียกว่าผ่าหมก ผ่าหมกกับผ่าเปิดนี่มันต่างกันยังไงช่าง
พาหมกก็เงียบครับเงียบนุ่มไม่ดังแต่ถ้าผ่าเปิดก็จะดัง
อ๋อผ่าหมก ผ่าหมกคือเน้นนุ่มเงียบ
ใช่
ผ่าเปิดคือเน้นดัง แล้วถามว่าการวิ่งต่างกันไหมหมกกับเปิด
ต่างครับเปิดวิ่งสุด
อ๋อเปิดวิ่งดีกว่าเหรอ
ใช่แต่มันจะเสียงดังไงบางคนเขารำคาญแต่ถ้าหมกนี้รถนี้หมกก็
อ๋อแต่เสียงมันจะดัง เออ
ก็
ก็ฟังเหมือนมีอะไรขึ้นนิดนึงนะอันนี้เขาเรียกผ่าหมกนะทุกคน
ใช่
เสียงมันก็จะแบบกระหึ่มอะกระหึ่มขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้แป๊ดเหมือนท่อผ่าแบบผ่าเปิด เสียงมันจะได้ไม่ได้ลั่นไม่ได้แป๊ดนะครับแล้วก็ไม่ได้เงียบเกินไปเหมือนท่อเดิมเนาะอันนี้ส่วนของท่อครับอันนี้ก็ได้มาพร้อมคอพร้อมปลายเลยชุดนี้เท่าไหร่ ถ้ามาแบบเดียวๆเลย
มาสับเดิมอยู่2,800
สับเดิม 2,800 เนาะโอเค
ใช่ครับ
แต่นี้เราทำรวมไปหลายอย่างเนาะแต่ทำมาอย่างเดียว 2,800 นะฮะส่วนด้านข้าง <coughs> วันนี้เรามาเน้นชุดข้างกันใช่ไหม ก็คือข้างในนี้มองไม่เห็นหรอกแต่เดี๋ยวจะให้ช่างให้ความรู้ทุกคนนะว่าแต่ละอย่างที่เราเปลี่ยนไปเปลี่ยนเพราะอะไรแล้วก็มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือชามเม็ดเนาะ
ใช่ครับชามเม็ด
ชามเม็ดนี่คือทำชามใหม่
ใช่ครับก็
ทำร่ององศาใหม่
ใช่ครับทำปรับองศา
ทำไมเราถึงต้องทำชามปรับองศาครับเพราะอะไร
เพราะว่าให้สายพานมันขึ้นสุดแล้วก็เวลากระแทกอะไรเงี้ยมันก็จะมาดีกว่าเดิม
อ๋อคือรอบมาไวขึ้น
ใช่ ใช่
สายพานขึ้นสุดก็แปลว่ารอบปลายก็จะไหลขึ้นอีก
ใช่ครับ
แล้วตัวเม็ดอะครับได้ไล่ไหม
เม็ ดก็ไล่ใหม่ครับเพราะว่าน้ำหนักเดิมมันก็มาหนักเนาะยิ่งหนักรถยิ่งอืดถ้ายิ่งไล่เบารถก็มาไวแต่ถ้า
ครับ อ๋อ
เราไล่ผิดเนี้ยผิดไปเบาเกินไปก็ไม่ดี
อ๋อมันไม่ใช่ว่ายิ่งเบายิ่งออกตัวเร็วด้วยเพราะว่ามันต้องมีความพอดีด้วย
ยิ่งใช่ เบาไป ใช่ครับต้องพอดีทุกอย่างมันต้องพอดีเบาไปก็ไม่ดีหนักไปก็ช้าต้องอยู่ตรงกลาง
แต่ถ้ารถ แต่ถ้ารถเดิมๆมาคือหนักแน่นอน
หนักแน่นอน100%
เบอร์อะไรเม็ดเดิมมาจำได้ไหม
เม็ดเดิม20ครับ
ประมาณ20เนาะ
20มา6 เม็ดเลยถ้าใครแกะน่ารู้กันอยู่แล้วใช่
6 เม็ดเลย แต่นี้เราก็ไล่ step ของร้านไปเนาะ
ใช่ครับเรา
มีชามเม็ดแน่นอนแล้วมีอะไรอีก
ชาเม็ดแล้วก็มีไอ้ไส้กรองอากาศ
ไส้กรองอากาศไส้กรองอากาศด้านในนี้
แล้วก็ ใช่ครับด้านใน
ก็คือเราเปลี่ยนเป็นไส้กรองแบบแต่ง
ใช่ครับล้างทำความสะอาดได้ด้วย
อ๋อถอดมาล้างได้
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนอ่ะช่าง
ก็ให้อากาศมันไหลดีขึ้น
ให้ไอดีมัน flow เข้าเยอะขึ้นอากาศไหลเวียนเข้าดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าอากาศเข้าเยอะขึ้นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มันก็ได้อากาศที่เย็นแล้วก็ห้องเผาไหม้มันก็ไม่ร้อนเกิน
อ๋อมันช่วยเรื่องระบายความร้อนด้วย
ก็ช่วยหมด ใช่ห้องเผาไหม้ยิ่งเย็นยิ่งดี
ยิ่งเย็นยิ่งดีใช่ไหมห้องเผาไหม้ก็คือชุดเครื่องข้างในมันอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่มันเป็นระบบภายในแล้ว
โอเค
ถามว่าถ้าโฟดีที่สุดมันก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
งั้นเท่ากับว่ากรองอันนี้คุ้มเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องคอย service เปลี่ยนบ่อยๆเหมือนกรองผ้าปกติถูกป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้กรองเท่าไหร่เฉพาะกรองเท่าไหร่
กะ กองก็900 บาทครับไส้กรองใช่ครับ
900 บาทเองเหรอ แล้วก็คือไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ใช่
ถอดล้างถอดอะไรได้ตลอด
ก็เดี๋ยวผมว่านะเปลี่ยนทีก็ประมาณ4-5 หมื่นโลเผลอขายรถก่อน
40,000-50,000 โลเผื่อขายรถก่อน <laughs>
ขายรถ
แล้วถ้าใครสนใจกลับมาเรื่องชามเม็ดใครสนใจชุดชามเม็ดเท่าไหร่ครับ
นานนานนะนาน ชามเม็ดก็ถ้าสับเดิมอยู่1,300ครับ
สับเดิม 1,300 แล้วถ้าซื้อขาดเลยอ่ะ
ใช่ครับถ้าซื้อขาดก็บวกประมาณ ประมาณ600 บาทครับประมาณ
อ๋อก็เป็น 1,900 เนาะถ้าอยากซื้อขาดเลยก็ 1,900 แต่ถามว่าถ้าไม่สับก็ไม่รู้จะเอาของเดิมไปทำอะไรนอกจากใครจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ก็แล้วแต่ใครอยากจะเก็บใช่เผื่ออยากเก็บของเดิมไว้ก็ได้ก็แล้วแต่
เซียนนะอย่าไป ใช่ใช่
เลือกเผื่ออยากเก็บบางคนเขาชอบเก็บของเดิมไว้อะไรเงี้ยแล้วแต่
โอเค ส่วนกรองอากาศก็900ขาดอย่างเดียวไม่มีสับ
ใช่ครับ ไม่มีสับครับ
มีอะไรอีกครับต่อไป
หมดแล้วครับถ้อยดี
ท่อไอดี มองเห็นไหมทุกคน ท่อไอดี
มองเห็น อ่า
นี่เลย เหมือนตอนที่เราใส่ X-Max เลย
ใช่
ท่อ ID นี้มันคือ
แล้วท่อกรองอากาศก็ช่วยเรื่องอากาศเหมือนกัน
อ๋อมันเหมือนที่กรองอากาศที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้ใช่ไหมคืออากาศมันจะเข้าจากกรองอากาศ
ให้ครับ ใช่ครับ ใช่สัมพันธ์กันหมด
แล้วก็วิ่งผ่านท่อตัวนี้
ใช่เข้าไปห้องเผาไหม้เข้าไปลิ้น
เพื่อเข้าไปในห้องเผาไหม้
ใช่เข้าไปลิ้น
ก็คือเปลี่ยนให้อากาศมันโฟลว์ขึ้นให้มันสัมพันธ์กันระหว่างการเปลี่ยนภาคไส้กรอง
ใช่ครับ ใช่
กับคอท่อ
ใช่
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เองแล้วก็
แล้วก็มีอะไรนะอย่างสุดท้ายคือ
remap ไม่มีแล้ว
และ
ทำแค่นี้เอง
เอาท่อกรองก่อนท่อกรองเท่าไหร่
ท่ออะไรนะท่อกรองรวมใส่ ประมาณ600ครับ
รวมใส่600เนาะไม่แพงเนาะเป็นอลูมิเนียม
เป็นสแตนเลส
สแตนเลสสแตนเลสนะครับสุดท้ายมาเป็นเรื่องของ remap
แบบต้องไปดูในคลิปอ่ะ
remap เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันว่าแรงม้าขึ้นมาจากที่ดูเมื่อกี้ประมาณ13ตัวเนาะ
ใช่ครับ3 ตัว
จากเดิมมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเดิมถ้าอย่างรถผมวัดก็ประมาณ8ครับ
ประมาณ8ตัว
ใช่8ตัวบางคันก็9ตัวถ้าเดิมๆเลยนะ
ถ้าแบบขึ้นมาแน่ๆ step เนี้ย 4-5 ตัว
ใช่ครับ
ประมาณ 4-5 ตัวยืนพื้น
ใช่ครับแล้วแต่อันนี้ถือว่าแรงกว่ารถผมอีก
เหรอโห
รถผม 12เอง
เพราะจริง
อันนี้13
จริงผมขี่รถช่างวันนั้นแค่ไล่เม็ดอย่างเดียวนะ
ใช่
แล้วก็ remap
ใช่
ก็วิ่งแล้วนะ
ก็มีท่อด้วยตอนนั้นใช่แต่น้อยน้อยกว่ารถ
ก็กระตุกดีแล้ว
น้อยกว่าคันนี้งงเลย
<laughs> ทำแซงช่างไปก่อนเลย
ใช่ครับตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งก็เยอะแล้ว
แล้ว remap เท่าไหร่ครับค่า remap
remap ก็อยู่1,390ครับ
1,390
ใช่ครับ
แต่ถามว่าการ remap ไม่ได้แปลว่าต้องทำ
remap นี้
step นี้เสมอไป คือจะแค่เปลี่ยนชามเม็ดและ
ใช่ครับ
remap ก็ได้
ได้ครับได้เหมือนกัน
แต่รถวิ่งดีขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
แรงม้าเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ก็แล้วแต่ว่าทำเยอะทำน้อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค งั้น step วันนี้เราทั้งหมดนะครับสนนรวม6,200 บาทนะครับใครสนใจนะสำหรับเจ้าHonda Lead นะครับอันนี้เป็นตัว4วาล์วเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งผมกับช่างเห็นตรงกันว่าตัว4วาล์ววิ่งดีกว่าตัว2วาล์ว
ใช่ครับ
คือดีขึ้นแบบถ้าจับผิดอะรู้สึกได้
รู้สึกเลยแน่นอนอยู่แล้วสี่วาล์วยังไงก็แรง
นะ แต่ถ้าคนไม่เคยจับ Lead มาก่อนอาจจะไม่รู้
ครับ
แต่ถ้าขี่มา2ตัวจะรู้ครับว่าเอ้ย4วาล์วแรงกว่าจริงดังนั้นใครที่คิดจะซื้อรถใหม่แล้วเพื่อมาทำหรือเพื่อมาขี่ใช้ชีวิตประจำวันก็ตามเนาะ
ใช่
ไม่ต้องหามือสองเราไป4วาล์วเลยดีกว่านะครับ
ใช่ จริงซื้อรถใหม่ก็ได้ครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากราคาก็ไม่ได้สูง
ใช่ ใช่ราคาไม่ได้สูงหาร้านดีๆหน่อยเนาะที่
ใช่ครับ
ไม่บวกโหดมาก
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขามีแถมพัดลมด้วยผมเห็น
นะครับ รอแถมพัดลมด้วยเหรอ
แถมพัดลมแถมตุ๊กตาแถมหม้อหุงข้าวโอ้โหโหดมาก
<laughs> ของร้านผมแม่งไม่มีแถมอะไรเลย
เออโอ้โหก็ไม่ได้แถม
บวกโหดด้วยของผม นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ฝากไว้สำหรับร้านสลุดสโบไมเนาะอยู่ที่เดิมครับที่ผมมาทำ X-Max นะฮะ
ครับ
วังหินซอยเท่าไหร่นะ
วังหิน16
วังหิน
77
ฮะ
เอาไป77ครับวังหิน77
วังหิน77นะครับตรงข้ามห้างเดอะแจ๊สนะครับหาง่ายมากนะครับตรงข้ามห้างเดอะแจ๊ส
ได้หมดครับทุกรุ่น
คือไม่ได้ทำแต่แรงนะ service ด้วยอันนี้เป็น
ใช่
Lead ของเจ้าของร้านนะฮะ เนี่ยแหละมาขี่คันนี้แหละแล้วก็เลยแบบตัดสินใจว่ากูต้องซื้อ Lead ใหม่อีกรอบแล้วแหละงั้น มาขี่คันนี้แหละโช้คก็มีนะโช้คนี่เป็นของอะไร
แท็กซี่ครับ
แกสซี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
2,500ครับ
2,500เองเหรอ
ใช่สี่วาล์ว
ใช้ดีไหมเอาตรงๆ
ดีเพราะผมรถแข่งผมใส่ทุกคัน
เอ้ยรถแข่งเขาใส่ทุกคันเลยว่ะทุกคน
เออ X-Max ก็ใส่
นะ X-Max
ถูกด้วย
อันนี้ก็คือคันแข่งจริงเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่ฟอร์ซ่าด้วยก็สิ้นเดือนก็แข่งสิ้นเดือน
แกสซี่ ฟอร์ซ่าก็แข่งก็แกสซี่เหมือนกัน อ๋อ นี่มี sub tank ทุกคน นี่ตัว sub tank
ตัวท็อป
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
7,900เอง
ตัวท็อป 7,900เองเหรอโหราคาโคตรดี
ประกันปีนึง ประกันรั่วซึมปีนึง
ประกันรั่วซึมปีหนึ่งนะทุกคน ฉะนั้นเข้ามามันไม่ได้ว่าอยาก
เผื่อเป็นทางอีกทางเลือก
ไม่ใช่ว่าอยากทำเครื่องทำแรงเดียวนะมี
ใช่
service นะครับ มี service ได้ มา service ได้ มาเปลี่ยนอะไรแต่งได้ ยาง Pirelli มีเพียบเลย
ยี่ห้ออื่นก็มี
นะฮะ หาไม่ได้มาที่นี่เลยแบบ Pirelli หรือจะเป็นยางแบบIRC เนาะนั่น IRC ใช่ไหม มีนะครับบริการติดต่อได้ ทักมาถามก่อนนะ แล้วค่อยเข้ามานะคิวเข้ามาก็ได้ เพราะว่า
คิวมาก็ได้
ลูกค้าเยอะนะครับที่นี่ผมบอกเลยนะครับทำแต่ step เดิมไล่ข้างยันทำลูกทำเครื่องนะฮะก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะแล้วค่อยเข้ามาครับอ่ะทีนี้ขอบคุณครับผม ป่ะเดี๋ยวผมไปลองขี่กลับบ้านเอ้ยกลับร้าน แล้วมาลองดูกันว่า ความรู้สึกจะเป็นไงนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ติด GoPro มานะจ๊ะไป